สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผม คนอีสานบ้านนอกครับ มาแนะนำครับผม ว่าติดโซล่าร์เซลล์มันดีจั่งใดครับผม ติดโซล่าร์เซลล์มันก็ประหยัดค่าไฟครับผมครับ แต่ว่าการลงทุนมันก็สิหลายครับผม นี่ครับผม ผมใช้มานี่ได้ 3 เดือน 4 เดือนแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ แบต ผมใช้แบต <coughs> ผมใช้แบตครับ ใช้แบต 100 แอมป์ สี่ลูกครับผม ระบบ 48 โวลต์เนาะครับเนาะ อินเวอร์เตอร์นี่ 6,000 วัตต์ครับผม 6,000 วัตต์ครับ นี่ครับผม โอเคครับ เบิ่งเอาเด้อ ผมก็บ่ฮู้คือกันครับผม อันนี้ผมก็ติดตั้งเองครับผม ติดตั้งเองครับ มันบ่มีหยังหลายครับผม ติดตั้งเองครับ การตั้งโวลต์ตั้งหยังก็เบิ่งในนี่เอาเลยครับผม ใส่รหัสก็สามตัวครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายครับ อันนี้ก็ให้เลือกแบตครับ อันนี้ก็เป็นแบต ให้เลือกแบต อันนี้ก็ให้เลือกโวลต์ครับ อันนี้ก็ให้เลือกในการนี่ การชาร์จหรือเปล่านี่ผมก็ยังบ่มั่นใจกันครับผม อ๋อ ตัวนี้การชาร์จครับผม ตัวนี้ชาร์จครับ ผมชาร์จอยู่ 50 แอมป์ครับ อันนี้ผมอาจสิเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยนะครับผม ผมก็มือใหม่ครับผม ผมใส่โซลาร์เซลล์ผมก็เป็นมือใหม่นะครับเนาะ พื้นฐานผมก็ยังบ่ทันมีครับผม แต่ว่าก็พอรู้จักครับผม ระบบไฟระบบนี้ผมก็เฮ็ดเอาเองครับผม นี่ครับ เฮ็ดเองครับผม สั่งเพิ่นมา มาติดตั้งเองครับ ยกแผงเอง เฮ็ดหยังเองครับผม ใช้งบ มันก็ใช้งบแพงอยู่ครับ หลักเจ็ดนี่แหละครับ คงสิจบคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ